ดีครับ เห็นบ่ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพอดีเลย เห็นบ่ครับทุกคน สีแดงๆ เห็นบ่ พู้น ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เห็นบ่ครับ โอ้ย ถ่ายบ่ทันเนาะ เขาเจ้าไปก่อนนะ เหลือนิดเดียวเองครับ เห็นบ่ เหลือนิดเดียวเอง ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าอีกแล้วครับ จะมืดจะค่ำอีกแล้วเนาะ เห็นบ่ครับ หน้าเพิ่นกางมองอยู่ไกลๆนะ หลายๆ เพิ่นก็ขายได้น้อยเอาไว้ทำกินในครอบครัวเนาะ คนเฮาจั่งซี้ละ วิถีชีวิตคนริมน้ำเนาะ ก็ดีอยู่ บางเทื่อก็บ่ได้ไปซื้อเขาเนาะ มื้อนี้มาเว้าถึงเรื่องอันนี้เด้อครับ เรื่องรัฐบาลเพิ่นจะแจกเงินหมื่นน่ะเนาะ มื้อใดสิได้จักเทื่อ ประชาชนก็รอคอยอยู่ โดยเฉพาะคนยากจนคือจั่งผมนี่เนาะ รออยู่ รอวัน รอมื้อนั้นมื้อนี้ก็อยากได้อยู่ เงินทองกองแก้วนะเนาะ คนจนๆ ก็อยากได้อีหลีเด้อครับ ถ้าคนบ่จนจริงน่ะก็บ่มีความรู้สึกอันนี้ดอก แต่ว่าเงินหมื่นหนึ่งมันมีมูลค่าสูงสำหรับคนจนเด้ แม่นบ่ครับ บางคนหาเงินทั้งชีวิตเนี่ย ตายาตายายก็ยังบ่มีเงินหมื่นเลย บางคนน่ะเนาะ แม่นบ่ครับ แต่ว่ารัฐบาลเพิ่นสิแจกเงินหมื่นก็รอแล้ว คือจั่งผมจนๆ คือจั่งผม ผมก็รอขนาดเลย บางคนก็บ่แม่นไปเซ็นข้าวสารอาหารแห้งเขาเกินหมื่นแล้วบ่ เพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบางเทื่อเพิ่นก็ออกข่าว หรือนักข่าวอาจจะไปถามเพิ่นเองก็บ่ฮู้เด้อ บางเทื่อเพิ่นก็ว่าเดือนนั้นเดือนนี้ พอมันฮอดเดือนแล้วบ่ได้ เพิ่นก็เลื่อนๆ ไปเรื่อยๆ บางเทื่อก็อาจสิไปเซ็นของร้านค้าหมดหลายกว่าหมื่นก็ได้เด้ แม่นบ่ครับ อันนี้ความหวังคือความหวังสูงสุดของคนเฮาเนาะ มนุษย์เฮาเนาะ ผมก็อยากให้เพิ่นแจกไวๆ ว่ามันผิดกฎหมายข้อใด เป็นจั่งใดจั่งบ่แจกจักเทื่อ บางคนก็รอคอยเนาะครับ บางคนก็ว่าสิซื้อนี่แหล้ว เสื้อผ้าให้ลูกให้หลานโตงามๆ แม่นบ่ครับ ซื้อชุดกีฬาให้ลูกให้หลานโตงามๆ แม่นบ่ครับ นั่นคือความหวังของคนยากจนโดยแท้จริงเนาะ บางคนก็ว่าสิไปพู้นแล้ว เปิดร้านก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวอิหยังก็ว่าไปเนาะ ขายขนมเส้น ขายข้าวปุ้นก็ว่าไปนั่นล่ะ มันเป็นความหวังสูงสุดของคนจนเนาะ แต่ความรู้สึกแบบนี้ที่ผมเว้าไปเนี่ย ถ้าคนที่เขามีฐานะอยู่แล้ว ความรู้สึกอันนี้มันก็อาจจะว่างเปล่าสำหรับเขาเนาะ แต่เฮาคนจนนี่ โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่ล้ำเลิศอีหลีเด้ครับ ถ้ามันผิดกฎหมายข้อใดหรือจั่งใดก็ ฝ่ายกฎหมายทางรัฐบาลเพิ่นก็หลายอยู่ พยายามหาลู่ทางเด้อครับ ประชาชนเขาจะได้ใช้เงินเนาะ บางคนก็อาจจะมีหนี้มีสินอยู่ ส่วนหนึ่งก็อาจว่าสิใช้หนี้ใช้สินเนาะ ส่วนหนึ่งก็อาจสิเอาว่าเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวก็มีเด้เนาะครับ แม่นบ่ครับ <coughs> บางคนก็ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง อีหยังก็ว่าไป หลายอย่างหลายแนว เห็นรัฐบาลอื่นที่ผ่านๆ มาเพิ่นก็เคยให้ตังค์คือกัน เพิ่นเฮ็ดแนวใดมันจั่งบ่ผิดกฎหมายเนาะ ก็ฝ่ายกฎหมายทั้งของรัฐบาลไอ้ยุคปัจจุบันนี่ก็พยายามหาลู่ทางก็ให้ประชาชนไปซะเนาะ ก็ถือว่าคืนภาษีประชาชน ก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไปในโตนำเนาะ คนจนคือสิบ่เอาเงินมาเก็บไว้ดอก คนจนได้เงินมาก็ฟ้าวใช้โลดละ แต่คนรวยให้คนรวยก็อาจบ่แน่เด้อ เขาเจ้าอาจไปฝากธนาคารไว้ ก็บ่รู้นำ ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ถ้าเป็นคนจนนี่ได้มาเนี่ยใช้แน่นอนล่ะครับ เสื้อผ้าให้ลูกให้หลาน เสื้อผ้าให้เจ้าของ รองเท้า เกิบโบกให้ลูกให้หลานให้เจ้าของ โอ้ย สารพัดสารเพ แต่สิคิดออกแม่นบ่ครับ ยามมีตังค์นะ หลายอย่างหลายแนว บางคนก็อาจสิไปดาวน์จักรยาน ดาวน์มอเตอร์ไซค์ก็ได้ แม่นบ่ครับ นั่นล่ะ อันนั้นคือความหวังสูงสุด ก็ซอยให้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่นว่าสิแจกให้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มันก็สิกระตุ้นอีหลีล่ะ คนจนเขาคงบ่เอาเงินมาเก็บไว้หม่องหัวนอน แล้วเก็บไว้ในแบงก์ในหยังดอกเนาะครับ รัฐบาลที่ผ่านมาเพิ่นก็เคยให้ประชาชนก็ให้หลายคือกันล่ะ มันคือบ่ผิดข้อกฎหมาย ก็ลองพยายามแก้ไขอยู่ ฝ่ายกฎหมายรัฐบาลก็หลายโพดโพ แม่นบ่ครับ เฮาก็พยายามหาทางออก พยายามซอยเหลือประชาชนเถาะ แม่นบ่ครับ คือจั่งจนจั่งผมนี่ ผมก็รอความหวังเนาะ อยากได้ นี่ผมอยู่นำน้ำ ผมก็ว่า ได้เงินมา ผมจะซื้อมองซื้อด่างคือเขา ราคาแพงๆ ราคา 2,500 หรือราคา 3,500 ที่ใส่แล้วมันติดดีๆ นะ ผมก็รอ มันก็บ่ได้ แม่นบ่ครับ เห็นบ่หมู่เขาใส่มองนะ นี่ เขาก็ซื้อมองราคาแพงๆ เป็นมองไอ้ความลึกของเขาก็ประมาณ 6 เมตร 7 เมตรเนาะ ความยาวก็ประมาณ 200 กว่าเมตร หัวหนึ่งก็ประมาณ 2,500 ถึง 4,500 5,000 6,000 แล้วแต่ตาถี่ตาห่างเนาะครับ คือจั่งผมก็บ่หวังหยังหลาย ผมอยู่ในน้ำก็อยากได้เงินส่วนนั้นมาซื้อมองซื้อด่าง แต่รัฐบาลเพิ่นสิให้ใช้จ่ายจั่งใด อันนั้นผมก็ยังบ่ทันฮู้เด้อ แล้วแต่กฎกติกาเขาก็จะวางแล้วหรือยังก็บ่ฮู้ละ แม่นบ่ครับ นี่ล่ะคนเฮา มันก็คล้ายๆ กับภาษีของประชาชนนั่นล่ะเนาะ เฮาก็ เฮ็ดจั่งใดในเมื่อเฮาเป็นผู้นำประเทศแล้วก็หาทางออกให้เพิ่นเด้อครับ ประชาชนคนจน ถ้าบ่จนก็คงสิบ่ตั้งความหวังอะเนาะ คนจนนี่เขาก็รอเด้ครับ รอแล้วรออีก ถ้าคนบ่จนอีหลีก็คงบ่มีความรู้สึกแบบนี้นะ ถ้าคนจนนี่โอ้ย ความรู้สึกนี่สูงส่งหลาย อยากได้นั่นอยากได้นี่มีแต่แนวสิซื้อแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาก็หาได้ก็บ่พอใช้เนาะ แม่นบ่ครับ คือจั่งเฮาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปรับจ้างเป็นขี้ข้าเขาก็บางเทื่อก็อยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่ ค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ คือจั่งไปเฮ็ดงานรับจ้างอยู่ต่างบ้านต่างเมืองหรือต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอจั่งซี้ มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ แม่นบ่ครับ หนึ่ง ค่าห้องละ สอง ค่าอยู่ค่ากิน สาม ค่าเดินทาง ค่ารถค่าลา แม่นบ่ครับ มันก็มีหลายๆอย่าง หาเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ต้องใช้จ่ายเนาะครับ ถึงจะมีบัตรประกันสังอิหยังก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าบางเทื่อมันก็เงินมันก็ต้องใช้ ปากท้องเราก็ต้องกิน แม่นบ่ล่ะครับ ก็เลยขอภาวนาให้มันได้ไวๆ ให้สงสารคนจนเถาะ รัฐบาลมันต้องเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเห็นรัฐบาลที่ผ่านมาเพิ่นก็เคยให้อยู่ แต่เพิ่นให้แนวใดคือจั่งว่ามันบ่ผิดข้อกฎหมาย รัฐบาลปัจจุบันก็ลองหาทางออกเบิ่ง ฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลก็เยอะแยะโพดดอก ก็ซอยกันคิดซอยกันหาทางออกให้ประเทศชาติ ให้คนจน การที่ได้ซอยเหลือคนจนเนี่ยถือเป็นบุญอันประเสริฐอย่างสูงเลยเด้ครับ แม่นบ่ เฮาซอยเหลือคนจนผู้ยากไร้โดยแท้จริงเนี่ยถือว่าเป็นบุญอันประเสริฐเลยล่ะ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดบุญอื่นไกลดอก เฮ็ดบุญกับคนจนนี่ล่ะ เขาจะคิดถึงเจ้าตลอดเลย เฮ็ดบุญกับคนจน คือจั่งเฮาเห็นคนจนคือเด็กอิหยังนะ เด็กด้อยโอกาสอิหยังจั่งซี้ เฮาจากเขาบ่เคยได้อิหยังสิ่งของจากผู้ใด ถ้าเฮาไปให้ของจากเขา เขาจะจำเฮาตลอดเลยเด้ครับ คนนี้เคยมีบุญคุณจั่งซั้นจั่งซี้ เขาจะจำเลย ความจำความรู้สึกดีๆของเขาน่ะ มันจะฝังอยู่ในจิตใจของเขาตลอดเนาะ แม่นบ่ครับ ซี้ล่ะ คนเฮาพยายามหาแนวทางที่ดี หาทางออกให้มันได้ ถ้าว่ามันมีบางคนบางกลุ่มว่ามันสิเห็นข่าวแล้วครับ ผมฟังข่าวเขาว่ามันผิดข้อกฎหมายจั่งซั้นจั่งซี้ อันนั้นผมก็บ่ฮู้ดอกเนาะ ผมก็เว้าไปตามที่ผมฟังข่าวสารบ้านเมือง ผมก็แค่ลูกเจ้าชาวนาเนาะ การศึกษาอิหยังก็บ่ได้เรียนจบสูงส่งคือเขา เป็นแค่ลูกชาวนาบ่ได้มีความรู้อิหยัง ก็ส่วนมากก็ฟังมาจากข่าวสารบ้านเมือง เบิ่งในโทรทัศน์ในทีวีแหน่ บางคนเขาก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าข้อกฎหมายจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็พยายามหาทางออกเบิ่งครับ รัฐบาลที่หลายๆ รัฐบาลที่ผ่านมาเพิ่นก็เคยให้อยู่ ให้แนวใดมันจั่งบ่ผิดแม่นบ่ครับ ซอยเหลือไว้เถาะคนจนนะ มันสิได้บุญเด้อ ซอยเหลือคนจนผู้ยากไร้ได้บุญอีหลีอีหลอละ แม่นบ่ครับ เพราะว่าคนเฮาก็เกิดมาเทื่อเดียวละชาตินี้ บางคนก็ว่าชาติหน้าก็ให้เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ก็จักมีจริงหรือบ่มีจริงเฮาก็บ่ฮู้ ยามใดเฮามีชีวิตอยู่ เฮาก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะ ถึงบางสิ่งบางอย่างคนอื่นเขาจะว่าเฮาเลว ผิดถูกชั่วดีก็บ่มีไผฮู้ส่ำตัวเฮาดอก แม่นบ่ครับ ตัวเฮาฮู้ดีที่สุด บางเทื่อบางคนนะ เขาก็ว่าผู้นั้นผู้นี้บ่ดีแม่นบ่ครับ ลองมาไล่ความดีความชั่วแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนี่ เฮาสิได้ฮู้ เฮามาลองเบิ่ง ว่าหมอนี่มันบ่ดี มันมีจุดอ่อนหม่องใดหม่องใด อีกคนหนึ่งเขาว่าเขาเป็นคนดี เขาพยายามว่าผู้หนึ่งบ่ดี เฮาพยายามมามองในแง่บวกแง่ลบ ลองมาคิดพิจารณา คนที่เฮาคิดว่าบ่ดี บางเทื่อเขาอาจจะดีกว่า คนที่ว่าเฮาบ่ดีถมเทไปมันก็มี แม่นบ่ครับ ทางที่ดีคือทางลาดยาง เอาขาเดาะน้ำมาเรื่อยๆ <laughs> ใกล้จะถึงฝั่งนี้แล้ว บ่ได้พายเด้ทุกคน เอามือนี่ เอาขานี่ เอาขานี่ดีดน้ำไปเรื่อยๆ นี่ ใกล้จะถึงฝั่งเนี่ยตกใจหมดว่าเจ้าของมาฮอดฝั่งนี้ได้จั่งใด เอาขาดีดน้ำมาเรื่อยๆ พุ้นจากฝั่งพุ้น บ่ได้พายเลยทุกคน นี่ เอาขากระดกกระดกน้ำมาเรื่อยๆ เอามาฮอดฝั่งแล้วตกใจเลย คล้ายๆ สมัยโบราณนั่นบ่ครับ เขาว่าเห็นบ่ ทุกคนเคยเห็นมั้งที่เคยออกข่าวหรือออกข่าวหรืออิหยังหรืออิหยังก็บ่ฮู้เด้อ สมัยก่อน ผู้บ่าวผู้สาวเนาะ อยู่บ้านนอกในพื้นที่ชนบทนะครับทุกคน เวลา <coughs> ตอนเย็นนี่เนาะ ประมาณ 16 นาฬิกาสมัยนี้เนาะ สมัยก่อนก็บ่มีนาฬิกาดอก ผู้สาวแถวบ้านนอกเขาจะชอบปลูกผักอยู่ตามสวนนี่ทุกคน เขาจะปลูกผักรดน้ำต้นไม้อยู่ตามสวนตามหยังนั่นน่ะเนาะ ก็มีผู้บ่าวคนใดมักจั่งซี้ เขาก็จะไปหาจีบกันตามสวนตามหยังผู้สาว เพราะว่าผู้สาวคนนี้ขยันหมั่นเด้อ ขยันปลูกผักปลูกหยัง เขาก็จะเว้ากันปากต่อปากเนาะ <laughs> ผู้บ่าวก็สิไปจีบผู้สาวแหละทุกคน ผู้บ่าวก็ไปจีบผู้สาว ผู้สาวก็หดผักแล้วพอดี ผู้สาวก็มานั่งอยู่ พอดีผู้บ่าวก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆ ผู้สาว แล้วก็บ่ไกลปานใดดอกทุกคน คล้ายๆถ้าเว้าเปรียบเทียบคล้ายๆผมเอาขาเดาะน้ำมาเมื่อกี้นั่นล่ะ อุ้ย คล้ายๆผมเอาขาเดาะน้ำมาเมื่อกี้ล่ะ พอผู้บ่าวเขาไปจีบผู้สาวแม่นบ่ครับ หม่องผู้บ่าวนั่งนั่นน่ะด้านมีฮูจิ้งหรีด จิ้งหรีดอีหยังโตใหญ่ๆส่ำนิ้วโป้มือนั่นทุกคน ผู้บ่าวก็บ่ได้มีเจตนาจะไปฆ่าไปแกล้งจิ้งหรีดดอกทุกคน ไอ้เพราะความอายความเขินเนาะสมัยก่อนแม่นบ่ครับ ว่าจีบผู้สาวสมัยก่อนถ้ามักเขานี่จะบ่กล้าเว้าอีหยังหลายเด้ มักเขานี่เว้าอีหยังก็ย้านแต่ผิด อายไปหมด เขินไปหมด แต่คนที่เฮาบ่มักนี่เว้าเก่งโพดโพทุกคน ถ้าคนเฮามักนี่บ่กล้าจีบเขาดอก บ่กล้าเว้าเขาดอก บ่กล้าเว้า บ่กล้าชวนเขาคุยดอก ทุกคนฮู้บ่ พอผู้บ่าวเห็นฮูจิ้งหรีด เพิ่นก็เอามือแคะแคะแคะฮูจิ้งหรีดนั่นทุกคน แคะแคะแคะไปเรื่อย ฮู้บ่ ลึก ลึกเติบอยู่เด้ ไอ้จิ้งหรีดตัวใหญ่ๆส่ำนิ้วโป้มือ แคะไปแคะมาทุกคนฮู้บ่ ไปฮอดโตจิ้งหรีดแหม โตจิ้งหรีดโตใหญ่ๆ จีปมหรืออิหยังเขาเอิ้นน่ะ ตรงจิ้งหรีดโตใหญ่ โอ้ ผู้บ่าวตกใจ จิ้งหรีดมันดีดมือไปทุกคน ไอ้จิ้งหรีดตัวใหญ่ๆน่ะ ขามันเป็นเงี่ยงๆนี่ทุกคน หลายๆคนในคนบ้านนอกชนบทก็คงจะเห็นอยู่มั้ง จิ้งหรีดตัวใหญ่ๆนะ ก็เอิ้นจีปมหรืออิหยังน่ะเนาะ ขาก็จะเป็นเงี่ยง ดีดมันก็เจ็บ ก็ตกใจทุกคน มันก็เวอะขึ้นมา ผู้สาวก็ตกใจ พอผู้สาวเด้ <laughs> นี่ล่ะ แม่นบ่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่เคยมีหยังแน่นอน ที่ผมบอกให้ฟัง หมายถึงว่าเรือผมอยู่ฝั่งพุ้น เห็นบ่ทุกคนพุ้น ผมเอาขาเดาะน้ำมาเรื่อยๆ แล้วมาฮอดฝั่งนี้ได้จั่งใด ผมยังตกใจอยู่ โดยที่ผมบ่ได้พายเลย ผมเดาะมาเรื่อยๆ มาฮอดฝั่งนี้ได้จั่งใด ผมก็เดาะเล่น ผมก็เว้าไปเรื่อยๆ ผมก็ตกใจ ผมก็เลยคิดได้ว่า ผู้บ่าวผู้สาวสมัยก่อนเขาจีบกันก็นี่ละ ผู้บ่าวเพิ่นก็อายเขินผู้สาวเนาะ เพิ่นก็ไปนั่งแปะอยู่ใกล้ๆผู้สาว ผู้สาวเพิ่นก็หดผักพอดี พอดีผู้บ่าวเพิ่นก็เห็นฮูจิ้งหรีด เพิ่นก็บ่ได้เจตนาจะไปเอามันมาขั่วมาต้มมาแกงกินดอก เพิ่นก็แคะแคะไปเรื่อยๆ ปากเพิ่นก็จีบผู้สาวนั่นล่ะ ครึ่งจีบครึ่งเขินเนาะ แคะแคะไปเรื่อยๆ จนขาจิ้งฮอดโตจิ้งหรีด จิ้งหรีดมาดีดขาเพิ่น เพิ่นตกใจเนาะ นี่ล่ะที่ผมว่าทางที่ดีคือทางลาดยางเนาะ หรือว่าทางที่ดีเป็นทางฟุตบาทก็บ่ฮู้ ผมก็ขอภาวนาให้รัฐบาลเพิ่นอันนั้นเด้อ ให้เพิ่นหาทางออกให้มันได้ ให้ซ่อยเหลือประชาชนคนจนเถาะ คนจนเขารอความหวังเด้ครับ ฝ่ายกฎหมายรัฐบาลเยอะแยะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิถืกกฎกติกา เฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่ผิด อย่าไปเลื่อนดุหลาย บางคนก็บ่แม่นไปเซ็นของก็เกินหมื่นแล้วบ่นี่ มันเลื่อนดุโพดโพ แม่นบ่ครับ ถ้าให้คนจนโดยแท้นะ คนจนเขาจะคิดถึงเด้ คนจนนี่ แม่นบ่ครับ ก็จะคิด เอ้ย เพิ่นเคยให้เนาะ นี่ละเสื้อผ้าเฮาซื้อให้ลูกให้หลานเว้ย รัฐบาลเพิ่นให้มา นี่ละจักรยานซื้อให้ลูกให้หลาน ซื้อให้เจ้าของไว้ใช้งาน รัฐบาลนี่ละให้มา ความรู้สึกดีๆ ความจำดีๆ เขาจะจดจำตลอดเด้ทุกคน แม่นบ่ครับ มื้อนี้ลงมาน้ำก็บ่ได้ไปยามลอบดอกครับ ลงไปถางป่าพู้น ป่าดงคงไพร มันเป็นตะกร้าเก่า มันรกหลายเนาะ ซุมื้อเขาเฮ็ดนาแล้วเขาก็บ่ได้หว่านกล้าคือสมัยก่อน ส่วนมากเฮ็ดนาสมัยทุกมื้อเขาก็มีแต่ไถพรวนแล้วก็หว่านข้าวเลย เขาบ่ต้องไปหว่านกล้าแล้วก็ไปถอนกล้าคือสมัยก่อน แล้วก็เลยเฮ็ดให้ตะกร้าเขารกร้างว่างเปล่า มีแต่ป่าดงคงไพรขึ้นมา ก็ไปถางออกให้มันแปนมันโล่งเนาะ เป็นตะกร้าตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ สมัยโบร่ำโบราณ ปู่ย่าตาทวดมันตกทอดมาเนาะ ก็ได้เฮ็ดจั่งใด นั่นละทางที่ดีคือทางลาดยาง ขอให้รัฐบาลเพิ่นได้ให้ประชาชนไวๆ เด้อ บางคนก็อยากเปิดร้านขายข้าวปุ้น บางคนก็อยากเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว บางคนก็อยากขายขนมแต่ขาดทุนร้อน เงินส่วนนี้ก็จั่งซี้แหล้ว บางคนก็อยากได้เสื้อผ้าให้ลูกให้เต้า แม่นบ่ครับ คือจั่งผมอยากอยู่ในน้ำจั่งซี้ ผมก็อยากได้มองได้ข่ายไว้ใส่ ไว้ได้ปลาหาอยู่หากิน แม่นบ่ครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ ถ้ารัฐบาลเพิ่น อันนี้ผมอยากให้รัฐบาลเพิ่นเอาอันนั้นเด้อ ปลาไซมอน ไซมอนอีหยังนะ เห็นไอ้ทางต่างประเทศ เห็นไอ้เมียฝรั่งเพิ่นเฮ็ดกินเนี่ย เนื้อเขาแดงๆ นะ ถ้ามันมีในน้ำจืดประเทศไทย ผมว่าคือจะดีอยู่ โตหนึ่งบ่แม่นเกือบกิโลบ่ โตบักใหญ่หนึ่ง ผมเคยเบิ่งในยูทูบเขานะ เอามาเฮ็ดกินกับ เอามากินกับไอ้หยังนะ สมุนไพรญี่ปุ่นนะ เขาเอิ้นอีหยังนะ วาซาบิหรืออีหยังนะ ผมว่าน่าจะแซ่บหลายอยู่ ผมอยากให้รัฐบาลไทยเอามาปล่อยน้ำจืด มันคงจะบ่อันนี้มั้ง ระบบนิเวศมันคงบ่เสียหายมั้ง ถ้าระบบนิเวศในเมืองไทยมันเสียหาย ต่างประเทศเขาก็จะเสียหายตั๊ว ปลาอันนี้มันก็บ่ได้ไปอีหยังมากมาย ผมว่า ทางที่ดีก็อยากให้รัฐบาลเพิ่นเอาปลานี่ล่ะ ไซมอน แซลมอน ไซมอน อีหยังนี่ล่ะ มาปล่อยไว้น้ำจืดให้หลายๆ มันเต็มน้ำโลดครับ ผมคิดว่า ซั่นมื้อนี้แค่นี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม